สระบุรีกรุงเทพเขาจะให้ยูเทิร์น500 เมตรนี้นะครับท่านผู้ชม ห้องละ6ห้องละ6 6 5 30 6 3 6 7 4 2 4 2 24 42กับ24 68 68 ห้องนี่ครับ ก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ทางถนนรถวิ่งอยู่ ก็เข้ามาจอดเนี่ยก่อนจะขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ใช้บริการได้ โอเคครับอันนี้คือรีวิวท่านผู้ชมรับชมก่อนเนาะ โอ้โห เช็ดเพจแล้วครับท่านผู้ชม เข้าใจแหละวันนี้วันที่2คนจะกลับไปทำงานวันพรุ่งนี้ โอ้โหยาวเหยียดเลยครับนิ่งเลยครับ ที่แรกวิ่งวิ่งมานึกว่าจะโล่ง ไม่โล่งแล้วครับอากาศรถบรรทุกรถข้างล่างไปก่อนนะ ว่าสภาพเป็นยังไง ไม่ได้มองเห็น โอ้ย แน่นอนแน่นอน อลังการงานสร้าง สวยครับสวย สวยครับ สวยครับ ถ้ารถที่ใช้เบรกใช้คลัตช์หน่อยก็อาจจะเหนื่อยนะครับ สลับขาหลอกอยู่เรื่อยนะครับ ถ้ารถที่เป็นเกียร์ออโต้ก็อาจจะปล่อย แต่ก็ต้องแตะเบรกตลอดอะ สระบุรีกรุงเทพมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์ สระบุรีกรุงเทพเขาจะให้ยูเทิร์น500 เมตรนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่เลี้ยวขวาสระบุรีแต่จะมาเส้นทางเก่า ที่จะมาขึ้นมอเตอร์เวย์ นะครับอีก200 เมตรมอเตอร์เวย์ M6 สระบุรีกรุงเทพครับ มอเตอร์เวย์สระบุรีกรุงเทพครับ นี่ครับก็จะไปยูเทิร์น ก็จะมีเห็นผมเห็นรถวิ่งอยู่ทางเชื่อมข้างบนนะ เห็นรถวิ่งอยู่ ตอนนี้ ขาล่องมันจะมี ศูนย์บริการพักรถมาให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ประชาชนที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ไม่ว่าจะเป็นขาล่องขาขึ้น เพื่อมาทำภารกิจให้เสร็จก่อนนะครับผม ครับนี่คือพื้นที่ ตู้หนึ่งจะมี5ห้องนะครับ มี1มี2มี3มี4 5 6 5 6 7 8 9 10 11 12 ประมาณ 40-50 ห้องครับรองรับ ของท่านผู้ชมที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ครับผม นี่คือห้องน้ำอเนกประสงค์เป็นการชั่วคราวนะครับ นะฮะ ก็จะมีรถเข้ามาตลอดเป็นเจ้าที่คอยแนะนำ คอยบริการฝั่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 อันนั้น2ห้อง 24แต่ถ้าเป็นตู้ใหญ่นี่5 5ล็อก 1 24 1 2 3 4 5 6 7 ห้องละ6ห้องละ6 6 5 30 6 3 6 7 42 42 24 42กับ24 68 68 ห้องนี่ครับ ก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์ทางถนนรถวิ่งอยู่ ก็เข้ามาจอดเนี่ยก่อนจะขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ใช้บริการได้ โอเคครับอันนี้คือรีวิวท่านผู้ชมรับชมก่อนเนาะครับผม นี่หน่อย ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ออกมาจากสถานที่พักรถ เคลียร์ภารกิจตัวเองให้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้จะเข้าไปที่ มอเตอร์เวย์นะครับผมออกจากพื้นที่พักรถแล้วจะเข้ามอเตอร์เวย์นะครับผม จุดนี้จะเป็นทางเชื่อมต่อรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับท่านผู้ชม นะครับให้ป้าแอปลองดูกล้องดูนี่ครับจะเป็นแนวสะพานยาวไปเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นสะพานมอเตอร์เวย์เมื่อครู่เป็นทางเรียบ รถเยอะครับ อุโมงค์นี้นะครับ บังเรือนจำพิเศษเอาไว้ ไม่ให้เห็นภาพ ทิวทัศน์ที่ไม่น่ามอง ครับผม อุโมงค์ ตอนนี้ลุงอ๊อฟใช้ความเร็วประมาณ 80 นะ เข็มแตะที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ รถเหมือนเดิมครับห้ามหยุดรถ จอดไหลทางถ่ายเซลฟี่ถ้าฝ่าฝืนปรับ 2,000 นี่ครับ ลำตะคองวิวด้านนี้สวยมาก วิวนี้สวยมากครับโอ้โหเห็น ทางที่อยู่ใต้ข้างล่างด้วยนะครับว่าติดไม่ติดเดี๋ยวนะจะได้เปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ชมเห็นไหมครับ ทางข้างล่างโล่งครับ อ๋อขาเข้ารถเยอะนิดเดียวข้างล่างก็โล่งครับฝั่งนู้นครับ ข้างล่างโล่งข้างบนก็โล่งครับตอนนี้ใช้ความเร็วขึ้นมาเป็น90กับ100แล้วครับท่านผู้ชม นี่คือมอเตอร์เวย์ M6 ขาล่องจาก ปากช่อง ทางขึ้นที่จะเข้าไปสระบุรีและกรุงเทพนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ลงช่องทางไหนนะ เดี๋ยวลุงอ๊อฟก็จะเก็บภาพข้างบน ในมอเตอร์เวย์ M6 บางประอิน-โคราชโคราชบางอินมากรุงเทพมาให้ดูก่อน นะครับโอ้วิวสวยวิวสวยนะครับ วิวสวยจริงๆนะฮะ ตอนนี้ ทางที่เป็นทางวิ่งปกตินะครับเห็นรถแล้ว เห็นรถคู่กันแล้วนะครับ รถก็มีมาเรื่อยๆนะครับ มีมาเรื่อยๆไม่ถึงกระติดไม่ถึงกระติดรายงานการจราจรให้ท่านผู้ชมรับชมด้วย เห็นไหมครับตอนนี้ผมมองเป็นภาพไปไกลนะครับแต่รถเยอะอยู่นะ เส้นสายปกติมอเตอร์เวย์ก็รถวิ่งได้ตอนนี้100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เข็มไมล์มาแต่ที่100นะครับ อันนี้กำลังผ่านลำตะคองเป็นวิวที่สวยงามมากๆนะครับเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่ สวยจริงๆครับ สวยมากที่เส้นทางสายนี้สวยจริงๆนะครับถ้าใครขึ้นมามอเตอร์เวย์จึงจะรู้อยู่ข้างล่างก็ถ่ายแล้วสวยแล้วขึ้นมาข้างบนถ่ายยังสวยสวยมากกว่าข้างล่างอีกเพราะมันได้วิวถึงเขาถึงอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยนะครับผมอ้าว งานเข้าครับท่านผู้ชม งานเข้าครับ ติดแล้วครับ เส้นมอเตอร์เวย์ติดแล้วครับข้างล่างวิ่งได้ครับ เส้นมอเตอร์เวย์ติดแล้วครับข้างล่างวิ่งได้ครับ งานเข้าแล้วครับขอเข้าออกเลน3เลนซ้ายสุดเลยนะ จะได้ถ่ายบรรยากาศตรง เส้นทางนี้ให้ท่านผู้ชมรับชมด้วย โอ้โห คิดผิดแล้วครับท่านผู้ชม เข้าใจแหละวันนี้วันที่2คนจะกลับไปทำงานวันพรุ่งนี้ โอ้โหยาวเหยียดเลยครับนิ่งเลยครับ ที่แรกวิ่งวิ่งมานึกว่าจะโล่ง ไม่โล่งแล้วครับ ไม่โล่งครับไม่โล่ง ให้ท่านผู้ชมดูถนนข้างล่างก่อนนะ ตอนนี้ลุงออฟเปิดหน้าต่าง ให้ไปแอปส่องกล้องไปที่ข้างล่างดูว่ารถติดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ชมบรรยากาศรถข้างล่างไปก่อนนะ ว่าสภาพเป็นยังไง อ๋ออิจฉาคนข้างล่างเลยครับตอนนี้ อิจฉาคนข้างล่างเลยครับ <laughs> แต่ข้างล่างวิ่งฉลุยครับ ทางคู่ขนานกันเห็นไหมครับ ทางคู่ขนานกันเห็นไหมครับ ตอนนี้เขาดันให้ออกมาทาง สระบุรี เขาดันออกมาแล้วนะครับ มาประจบกับเส้นทางเก่า อันนี้คือให้ฟรีแค่นี้ แต่รถติดชิปปง นะครับ ก็เลยเข้ามาในถนนเส้นทางหลักแล้วนะครับ เข้ามาในเส้นทางหลักแล้วณตอนนี้จะมาประจบกันตรงของฝาก ที่ไหนเนี่ย
สระบุรี
สระบุรี เลนเพิ่มอีกเลนหนึ่ง เดี๋ยวลองวิ่งออกไปดูก่อน นี่คือบรรยากาศเล่าเรื่องไปก่อนนะครับ แสงอาทิตย์แสงทองกำลังส่องประกายนะครับ ฟาร์มโชคชัย5 เลนครับ ตอนนี้รถวิ่ง5เลนครับ กลางดงสระบุรีนะครับ ตอนนี้เวลา 19 นาฬิกา นะ จากศรีสะเกษมา 8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่งแล้วก็ ผ่านเส้นทางอีสานใต้ สุรินทร์บุรีรัมย์ โคราชแล้วก็ เข้ามอเตอร์เวย์บางปะอินสระบุรี นะครับ ปากช่องสระบุรีแล้วก็ลงเข้ามาตัดเข้ามาเส้นใน เส้น24นี่คือบรรยากาศตอนนี้ถึงถนนกลางดง แน่นอนแน่นอน อลังการงานสร้าง สวยครับสวย สวยครับ สวยครับ ต้นไฟนะครับประดับประดาสวยงามนะครับ ยาวนะครับ เกือบ500กิโลเอ้ย500 เมตร ประมาณ500 เมตรนะประดับประดาเกือบ1 กิโลแหละ นะครับไฟสวยงาม อันนี้ลงเขาตรงกลางดงนะครับ ตรงโรงงานปูน ซีเมนต์ไทย ครับ มีประดับประดา ไฟสวยงาม ไฟสวยงามครับผม ไฟสวยงามมาก เป็นแนวยาวน่าจะเป็น1 กิโลนะ แต่ต้นดอกไม้ไฟก็ประมาณ500 เมตร ครับผม วันนี้บรรยากาศ การจราจรของวันที่ 2 มกราคม 2567 สวัสดีปีใหม่พี่ดีเยียครับ